ฮัลโหล
อะไร
มีอะไรทำไมวะจะหาอยู่มีอะไรอะ
หาอยู่เนี่ยอะไร
จะหาอยู่คนคุยอะ
เอ้ยเห็นเด็กไอ้ท็อปใหม่ยัง
เห็นแล้วไอ้เหี้ยหน้าตาหน้าตาน่ารักอยู่นะ
อ่ารอเฮียอะไรฮะจำ
แม่งเลยปะล่ะ หยอกหยอกหยอก
<laughs>
คำเตือนกดพอสและอ่านก่อนครับผม
เพื่อนกันวันดี
อะไรเออ ที่ตอนไอ้มันยังจะนั่นของมึงเลยเชื่อกูดิ
เหี้ย
ให้เฮียดีไปปั่นประสาทมันเว้ย
จัดเลยก็เกินไปเฮียก็เกินไปพูดอย่างนี้ก็เกินไปสักหน่อยก็ดี
<laughs> มึงไอ้ควายมึงไอ้ตัวดีไอ้เหี้ย
กูจะนี่อยู่กูจะหาคนคุยกูไม่รู้จะหายังไงวะเฮียกูก็ไม่ได้แบบว่ารู้จักใครเยอะแยะไอ้เฮีย
ก่อน ไม่ไอ้ดีมไลฟ์สดอยู่อะมันมีเสียง
ไอเด็กเฮีย
ไอ้
รัด
เออเฟซบุ๊ก
แม่งกูนั่งฟังกูตัวเองพูดแล้วตลกว่ะไอ้เฮียเฮ้ยเห็นเด็กกันท้องใหม่หรือยังเห็นแล้วเห็นเด็กกันท้องใหม่ยังเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าตาน่ารักอยู่นะโอ้ยไอ้สัสไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวละไอ้โอจัดเชียวจัดคนเดียวเลยอะไอ้โอเริ่มมาก่อนเรื่อง
โอ้แม่ง จัดดิจัดดิก็จัดอยู่คนเดียวเลย
เรื่องนั้นไอ้โอเรื่อง
จัดดิจัดดิไอ้เหี้ย
ไอ้โอจะโผล่มาเรื่องนั้นก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเกินไปไม่ใช่กูว่ากูจะ
ไม่ใช่มึงกับพ่อมึงกับมึงนั่นแหละ
กูว่ากูจะไอ้นี่อยู่
เออ
จะหาอยู่อืมยังไงดีวะ
ขอท็อปไป
มาถึงคนคุยอ่ะ
ถามไอ้ท็อปว่ามีแหล่งปะวะถามท็อปมีแหล่งปะวะ
เออเฮียแหล่งอ่ะก็กูกะว่าเออหรือว่ากูจะโพสต์ไลน์ทักหรือว่ามันรู้สึกแบบเฉยๆว่ารู้ไอ้เฮียมันแบบจำเจอ่ะเฮียมึงกูรู้ว่ากูแบบเจอคนไหนกูทักแม่งไปเลยไอ้สัตว์คุยกับเพื่อนกูอะถามเพื่อนกูว่าไงดีวะเพื่อนกูก็บอกว่า
ไอ้ปกติมึงไม่มีใครทักมาหามึงเหรอวะ
ก็ไม่มีเฮียกูมันคนหน้าตาแบบจนๆหน้าตาเฉยๆไอ้เฮียมึงเชื่อกูป่ะกูไปทักอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เพื่อนกูบอกว่าเจอคนไหนมึงทักไปเลยกูทักไปเลยไอ้เฮียแม่งเหี้ยแม่งไม่อ่านไม่ออนไม่ไม่อ่านด้วยไม่อ่านของกูด้วยไอ้สัตว์เมื่อวานนี้เลยคนล่าสุด
เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยไม่อ่านมึงเหรอ
คนล่าสุดไอ้เหี้ยแม่ง อ่านแต่ไม่ตอบกูกูอุตส่าห์จะแบบส่งรูปหมาไปแล้วกูบอกว่าบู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 ลูกอย่าดื้อ <laughs> บอกบูบูลูกกลับมาดิไปไหนกลับมาหาพ่อเร็วเดี๋ยวจะไอ้สัตว์แม่งเหี้ยไม่ทันเล่นมุกเลยเหี้ยแม่งอ่านไม่ตอบกูกูลบแม่งเลย
เป็นไง มึงก็เด็กเฮียท็อปดิไอ้สัส
เกินไปเด็กเด็กคนของเพื่อนนะเหี้ยกูก็ไม่ได้อยากจะอะไรนี่
จริงของมึงมันจะเอาเลยตอนนั้นอะ
เออก็เรื่องอดีตก็คือเรื่องอดีตไอ้เหี้ยกูก็ไม่
<laughs>
เอ้
ได้อยากแบบว่าแบบ
ยเอ้ย
ต้องมาแบบอันนี้ไง
ใช่หรอเดี๋ยวรอคนต่อไปมึงมันก็จะเอาอีกบอกให้เลยนะ
แต่ แต่ได้ก็ดี
โดนไอ้เดอดีหยอด
ปัง
เปิดแชร์เดี๋ยวกูแชร์เดี๋ยวให้ท็อปแชร์เลยดังแน่
เออไอ้เฮียท็อปแชร์
ทุกคนกดไลค์มึงยังไงโอ๊ตที่ไม่มีเลยว่ะสัตว์โลก
มีเหรอไอ้เหี้ยเศร้าเลยไอ้เหี้ยบอกบอกไอ้ท็อปดิบอกไอ้ท็อปไปแชร์ดิเหี้ยกูเหงาเว้ยเหี้ยแม่งเจ็ดกูตอนนี้กูไล่เพิ่ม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 อีกเต็มเลยนะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงรอก่อนดิ นะ <laughs> ยัง
ไอ้เหี้ยจัดไอ้สัส
ไม่ต้อง add ไม่ต้อง add เดี๋ยวกู add เองลองเปลี่ยนสายไหม
ยัง
จะมาสายเหลืองไหม
ไอ้เฟีย
โอ้ยเหี้ย เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
หยอกไอ้สัตว์ไม่เอาไอ้เหี้ย
สายสาย สาย สายดูก็พูดเอาเดี๋ยวเอาดิ
ไม่เอาหรอกไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูรู้มึงชอบหน้าเฟซมึงเคยมีคนแบบว่ากด เอ่อไลค์ทักแล้วมึงไปกดไลค์เขาปะ
เออเคย
แล้วเขาทักปะ
อ่ะก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยคือเมื่อก่อนกูไม่รู้เว้ยไอ้เฮียแม่งก็บอกว่าไลน์ทักกูก็แบบว่ามึงเห็นแล้วเข้าใจว่าคือกูแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นเฟซกูก็ไม่รู้เรื่องเฮียเอ้าไลน์ทักเหรอเอ้ากูก็ไลค์แม่งทุกอันอ่ะกูไลค์แม่งทุกอันเลยกูไลค์ไลค์ไลค์เจอคนไหนกูก็กดไลค์แม่งมั่วเลยไลค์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 สักพักแม่งทักมาหากูกูก็งงเฮ้ยทักมาทำไมเนี่ยกูก็งงแต่กูแต่กูไม่ได้พิมพ์
แล้วไงต่อ บางคนกูไม่ได้บางคนกูไม่ได้กดไลค์แม่งทักมาหากูเลยไอ้เหี้ยกูงง
ลอกไอ้เหี้ย แล้วคือกูงงเว้ยแล้วกูก็ถามว่าเออมีอะไรปะครับแม่งบอกอ๋อนี่ไงตามโพสต์ กูบอกอันไหนอ่ะนี่ไงไลน์ทักอ๋อกูเลยบอกไปอ๋อผมไลน์ให้เฉยๆครับไม่ต้องคุยกับผมหรอก <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวกูกูพูดกับมันอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อไม่ต้องคุยกับผมหรอกครับผมไลน์ให้เฉยๆอย่างลอกกูอะไรอย่างลอกอุ้ยแม่งน่ารักจริงคนเนี้ยโอ้น่ารัก
<laughs> เฮ้ยแหละ มึงหน้าหี
อ่าจริงเหี้ยแล้วเขามากดไลค์มึงเหรอ
ดูดิ beautiful อุ้ยน่ารักจริงไอ้สัตว์
ไม่มึงเห็นเดี๋ยวนี้มึงก็เห็นคนน่ารักไปหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย แม่งแม่งมีแฟนแล้วเฮียไม่น่า
เขาทำไมวะไอ้ดินทำไมทำไมมันถึงเห็นทุกคนน่ารักวะ
เฮ้ยมาทำจมูกแน่เลย
แม่งเงียบเลยหน้าหีเหี้ยเนี่ยเหงา
เฮ้ย มันทำจมูกหรือไม่ได้ทำวะโหหน้าตาน่ารักอ่ะไอ้บู้ไอ้บู้แม่งเป็นตากล้องเฮียเอ้าเฮียบู้แฟนเฮียบู้หาเฮียแฟนไอ้บู้กูเฮีย
อะไรของมึงไงวู้พ่อ
ไอ้บู้อ่ะมันเป็นไอ้บู้เนี่ยมันเป็นคนใบ้ไม่มีใครไม่มีใครกดให้กูเลยเฮียเสียใจว่ะลบเลยดีกว่า
เฮ้ยลบเฉย
เฮ้ยรอก่อนเลยแล้วกูหาแฟนเล่นเกมมึงเปล่าครับมานั่งเล่นเกมแล้วมาชวนเขาเรียกแบบหาสาวเข้าแคนหน่อยไอโอจีบไอโอจีบ เนี่ยเรียกท็อปมาทำโปรเจกต์ร่วมมาบอกท็อปเข้าเข้า
ไม่ใช่แล้วนะ
Discord มาให้ท็อปเลิกงานยังวะแต่รอท็อปเลิกงาน
เราโปรเจกต์ร่วม
เอาโปรเจกต์ร่วมโปรเจกต์ร่วม
โปรเจกต์ร่วมกับมึงอะนะมึงกับไอ้ทอมอะนะ
เออเดี๋ยวกูทำโปรเจกต์กูดังคนเดียวนะแต่กูดังคนเดียวกูเอาเงินคนเดียว
ไม่
สะทุน
ไม่ไม่เอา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 แบบว่าทิ้งทิ้งชื่อเฟซหรืออะไรเงี้ยแบบแปะไว้แบบท่อนเพลงเออ
ที่ เฟซมึงเหรอเฟซมึง
แบบว่าเพื่อผมเสิร์ชอะไรแบบนี้ก็ได้เอานี่ไง
เงียบจะเจ็ด เงียบ
อ้าวอายา
ถ้ามึงจะแต่งถ้ามึงจะแต่งเพลงมึงเอาแต่งเพลงแบบความรักก็ได้บอกว่าแบบว่าเศร้าๆแบบเดี๋ยวผู้หญิงทิ้งอะไอ้เหี้ยเออแบบเอาความรักกูเลยดีกว่าอยากอยากฟังแบบว่า
โอ้ยเฮียมึงต้องเป็นคนแต่งดีความต้องใช้แต่งจากประสบการณ์ชีวิตตัวเองมันจะนั่นเว้ยมันจะแบบใช่
แต่แต่ของ แล้วแบบ กูรู้กูจะแต่งไงไอ้เหี้ย โอฟิลฟิลอะไรเอาไปเรื่อยโอเคไหม
เป็นครูอะไร
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงอ๋อไม่ใช่คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอย่ารู้เพียงบอกว่า
เพียงแต่ความคิดถึงของ
คิด ของเธอกับฉันมันเท่า
แบบ มันเท่ากันหรือเปล่า
หรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
อย่างใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันไม่เคย
ส่งไปส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ยังนึกถึงวันนั้นวันที่เราทะเลาะกัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเสียงกูดังเดี๋ยวกูเอามึงมึงมาคนเอาไปนั่นเองเพื่อนไม่ห่วง
เออได้อยู่
เพื่อนผมโสด
เอาไปโพสต์เพื่อนครับทักไปทีโสดด้วย
เหี้ยแบบไอ้เหี้ยแบบทอมเสียเลยอ่ะจริงไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เพื่อนโสดดิ
เยอะ
ขี้หีไอ้เหี้ย
ถ้าบอกขอบคุย
มหาลัยค่อยไปหาไอ้ควายเข้ามหาลัยมันค่อยไปหา
อ่าแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าในกลุ่มแม่งไม่น่ารักเลยเหี้ย กูดูแล้วในกลุ่มอ่ะไม่ไม่น่ารักเลยเหี้ย
โอ้ ไม่น่ารักนิสัยเขาอาจจะน่ารักก็ได้นะเว้ย
อันนี้ใส่หน้าดีกว่า
เนี่ยเห็นปะบอกแล้วไอ้โต้ไม่งขี้หีไอ้สัตว์เนี่ย
กูมาถึงว่านิสัยหน้าเย็บอะเย็บผ้าเป็นนิสัยเย็บผ้าเก่งพ่อกูแบบว่าพ่อกูแตกไง
เย็บเย็บพ่อ เย็บ
คือใครอ่ะอ๋อรุ่นน้องนี่หว่าใช่ว่ะรุ่นน้องเราไอ้เอล
ฮัลโหล เออเฮียกูละ
น้องเราโสดเอาเดเอาเดกูรู้มึงชอบไหมเอาเดเอาเลยจัดเลย
ไหน ไหนวะ ดูไหนดูดิไหนดูสะเบ้าสะเบ้าหน้าสะเบ้านี่หน่อยไอ้เหี้ยนี่มันนมนมขนาดนี้เลยวะเกินไปสัตว์ไม่เอาอะ
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปดู
อู้
เฮ้ยบ้ากูไม่ใช่อ่ะของปลอม
เอาไอ้เหี้ย
ของปลอมเฉย
ปลอมกูว่า
เป็นไงวะไอโอ๊ต
มันไอ้เหี้ยทำไมตอนที่มันเรียนแล้วมันไม่เห็นขนาดนี้เลยวะแต่ทำไมรูป
เออมันทำมาเปล่าวะไอ้เหี้ยคนเรามีอะไรพัฒนาไอ้
เออไปเล่นผับจีกับเพื่อนเฉยเลยควาย
เอา เหี้ย
เออ
กูหาหญิงมึงไอ้แท้
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูดูดูมันทิ้งทิ้งเพื่อน
เออเดี๋ยวกูมา กูอ่ะไม่ทิ้งหรอกแต่
สะทุนสะทุน
กูไม่ทิ้งหรอกว่ะแต่ว่าพวกมึงแม่งอยู่ในใจกูเสมอกูไม่เคยทิ้งพวกมึงไปไหน
สะทุนสะทุน ไม่ไม่ไม่กูไม่อยากอยู่ในใจมึงเฮียจะอ้วกไอ้สายเด็กติดผีเฮีย
เอออ้วกก็อ้วกไปเสียไอ้เหี้ยกูไม่ได้ห้ามเลยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest.